สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องก็หัวตะโคนนะครับ วันนี้พญาเย็นจะมานำเสนอเมนู แกงหน่อไม้ส้มนะครับ หรือว่าหน่อไม้ดองนะเนาะ นี่ครับ มันเอาใส่ขวดนี่เกือบปีแล้วครับนี่ น้ำพอแห้งเกือบบะหมี่แล้ว ได้เวลาได้เลิกได้ยามเอามาแกง สิ้นปีนี้แล้วครับ เอามาแกงให้ก่อน วัตถุดิบก็มีหน่อส้มหน่อไม้ดองนะครับ แล้วก็ วันนี้ซื้อขาไก่ครับ กับเครื่องในมันเห็นหน่อยหนึ่ง เครื่องในนี่สีซีดๆเอาไป ล้างกับน้ำส้มสายชูมาแล้วนะครับ เรียบร้อย อันนี้น่องไก่นี่สเก้าบาทตกย่อยขนาด แล้วก็จะมี หอมป้อมนะครับ แล้วก็ใบบะขูด ใบบะขูดนี่กึดเอาคนเดียวนะครับ ปกติจะบ่หันไปใส่นะ อันนี้ผม กึดว่าถ้าอย่าหอมครับ เดี๋ยวเอาหน่อไม้ไป ไปล้างไปต้มแล้วก็ไปกกไก่ แล้วไปตำพริกกันเลยครับ เครื่องที่ตำพริกก็ใส่หอมขาวตะไคร้แล้วก็ฮากหอมป้อมตะกี้นะครับ ตำลงไปจนแหลวเลย หลังจากแล้วแล้วก็ใส่พริกแห้ง พริกแห้งแหลวแล้วก็ใส่หอมแดงครับ แล้วก็หอมแดงแหลวก็ใส่กะปิลงไปให้หน่อยนึง เป็นอันเรียบร้อยครับ เดี๋ยวไปพอหน่อไม้ที่ต้มกันเลย อืมอันนี้ต้มได้ตีได้น้ำหนึ่งแล้วนะครับ แล้วก็จิ้มพอนะครับว่าส้มบ่ส้มเนาะ เอา เปิดรสชาติเปิดอกเปิดใจว่านะครับ ความส้มนี่นะ มักบ่เหมือนกัน อันนี้พญาเย็นว่าพอนะครับความส้ม ถ้าส้มเปิงอกเปิงใจแล้วก็เอาหน่อไม้ขึ้นมาไปล้างน้ำขว้างให้กำนะครับ ส่วนน้ำนี้พญาเย็นจะเอาน้ำนี้เลยนะครับ เพราะว่ามันบ่ค่อยส้มเท่าใด แกงหน่อส้มมันก็ต้องส้มๆหน่อยๆนะครับ ตั้งน้ำเติมน้ำให้น้อยครับ แล้วก็น้ำเดือด เอาพริกที่เราตำตะกี้มาใส่ลงไป รอให้น้ำเดือด แล้วก็จะใส่จิ้นไก่นะครับที่กกเรียบร้อย แล้วก็รอให้เดือดทำกำหนึ่งนะครับ แล้วก็เอา หน่อไม้ที่เราเอาไปล้างตะกี้นะครับ มาใส่ คนให้เข้ากัน รอให้เดือดปรุงรสด้วยเกลือ ผงชูรส แล้วก็รสดีนะครับ ปรุง แล้วก็จิ้มพอนะครับ เอาจนรสชาติของไผ่ของมันว่าเนาะ อันนี้พญาเย็นจางน้ำปลาไปหน่อยใส่น้ำปลาครับ จิ้มมาจนเปิดอกเปิดใจครับ หลังจากที่ปรุงจนรสชาติเปิงอกเปิงใจแล้วก็ใส่ผักป้อมใบบักกูดแล้วก็พริกแดงแดงเพื่อความสวยงามให้หน่อยนะครับ ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับคนให้เข้ากันแล้วก็ไปตักใส่ถ้วย ใส่ขันโตกพร้อมกินนะครับ เรียบร้อยนะครับแกงหน่อไม้ส้มหรือว่าหน่อไม้ดองใส่ไก่นะครับไก่พันธุ์นะครับ ถ้าเป็นไก่เมืองก็น่าจะลำหน่อยอันนี้ไก่พันธุ์สีมันจางๆไปหน่อยครับ กินนี่มันต้องถามหานะครับ สามบ้านเจ็ดบ้านนี้ได้กินแน่นอนครับแกงหน่อไม้ส้มหน่อไม้ดองนี่นะ ลองเอาไปเนี่ยไปทำตามสูตรพญาเย็นพอนะครับ สำหรับคน มักหน่อไม้ส้มหน่อไม้ดอง สำหรับคลิปนี้พญาเย็นก็ขอฝากเพียงที่นี้ก่อนนะครับชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ปะกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ